สวัสดีครับนักเรียนพบกับคุณครูทวีศักดิ์รอดภัยอีกแล้วนะครับ ในสื่อการเรียนรู้วิชาการงานอาชีพ ของชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับ วันนี้คุณครูก็จะนำคลิปวิดีโอหน่วยการเรียนรู้ที่ห้านะครับเรื่องความสำคัญของอาชีพที่มีต่อท้องถิ่นนะครับ ครูก็ได้สอนไปแล้วว่าท้องถิ่นนั้นคืออะไรนะครับแล้วก็เรามาดูความสำคัญของอาชีพที่มีต่อท้องถิ่นกันนะครับว่าอาชีพนั้นมีความสำคัญอย่างไรต่อท้องถิ่นบ้านเกิดของเราเดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยนะครับนักเรียน ความสำคัญของอาชีพที่มีต่อท้องถิ่น เรียนครับอาชีพหลายหลายอาชีพนะครับสร้างรายได้ให้แก่ตนเองและท้องถิ่นที่อยู่อาศัยของเรานะครับ ด้วยการนำสิ่งของเครื่องใช้ที่ประดิษฐ์หรือแปรรูปจากวัสดุในท้องถิ่นนั้นมาจำหน่ายนะครับตัวอย่างคุณครูก็มีให้ดูนะครับการนำทรัพยากรในท้องถิ่นมาแปรรูปนะครับหรือมาประดิษฐ์เป็นสิ่งของเครื่องใช้ แล้วก็จำหน่ายเพื่อหารายได้นะครับเพิ่มให้แก่ตนเอง นะครับและในท้องถิ่นของตนเองนั้นก็จะมีงานทำจากสิ่งประดิษฐ์หรือแปรรูปนะที่เรามีวัสดุอยู่แล้วในท้องถิ่น นะครับเอามาดัดแปลงให้เกิดความสวยงามแล้วก็จำหน่ายหารายได้ได้ด้วยนะครับนักเรียน คุณครูก็มีตัวอย่างภาพมาให้ดูนะครับว่าวัสดุที่มีอยู่ในท้องถิ่นนั้นนะครับถ้าเรารวมกลุ่มกันนะครับนำมาแปรรูปหรือนำวัสดุเหล่านั้นนะครับมาสร้างอาชีพนะ คนในชุมชนนั้นก็จะมีรายได้นะครับอย่างนี้การสาน ตะกร้าจากผักตบชวานะครับซึ่งในท้องถิ่นไหนมีผักตบชวาก็จะนะครับมีภูมิปัญญานะครับคิดค้นหรือดัดแปลงสิ่งต่างๆที่ตัวเองมีอยู่นั้นเพื่อให้เกิดอาชีพและมีรายได้นะครับอันนี้ก็คือนะนำ วัสดุต่างๆนะครับที่มีอยู่ในท้องถิ่นอันนี้ก็คือการนำไม้ไผ่ อันนี้ก็คือการปั้นนะครับปั้นดินเผานะครับ ของบ้านทุ่งหลวงนะครับก็คือในหมู่บ้านของตัวเองนั้นมีวัสดุอะไรนะครับอยู่เราก็สามารถนะคิดค้นหรือว่านำมาดัดแปลงเพื่อหารายได้เข้าสู่ท้องถิ่นของตัวเองนะครับ นักเรียนครับอาชีพทำให้เกิดเอกลักษณ์ประจำท้องถิ่นเช่นโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ นะก็คือแต่ละตำบลนั้นจะนำทรัพยากรที่ตัวเองมีอยู่ในตำบลหรือว่าในท้องถิ่นนั้นมาประดิษฐ์หรือมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์นะครับ ทำให้เกิดรายได้เช่นนะครับอย่างคุณครูบ้านคุณครูนี้มีไม้ไผ่คุณครูก็จะนำไม้ไผ่นั้นมาดัดแปลงนะครับทำเป็นผลิตภัณฑ์อาจจะทำเป็นแก้วน้ำหรืออาจจะนำมาจากสาน นะครับเป็นสิ่งต่างๆนะครับให้เป็นเอกลักษณ์นะประจำตำบลเราถ้าพูดถึงนะ ร่มอาจจะนึกถึงที่บ่อสร้างจังหวัดเชียงใหม่นะครับพูดถึงปลาตะเพียนจากใบลานก็จะนึกถึงนะครับ อยุธยานะครับที่อยุธยาก็จะมีปลาตะเพียนใบลานนึกถึงงอบก็ที่อยุธยานึกถึงย่านลิเภานะครับก็จะนึกถึงจังหวัดปัตตานีนราธิวาสนะครับอันนี้เป็นเอกลักษณ์ประจำท้องถิ่นนะครับเอ่ยชื่อผลิตภัณฑ์หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับเราจะนึกถึงที่นั่นทันทีอย่างกุ้งเหยียดกุ้งเหยียดก็จะเป็นอยู่ที่นะตำบลนาเกลืออำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการนะครับคุณครูก็มีตัวอย่างมาให้ดูอีกนะครับ คุณครูก็มีตัวอย่างมาให้ดูนะครับนักเรียนอย่างเช่นนะครับผ้าขาวม้านะครับนำมาทำเป็นรูปตุ๊กตาหรือนะครับผ้าขาวม้าต่างๆนั้นก็จะที่บ้านโป่งนะครับจังหวัดราชบุรีจะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลย ส่วนเครื่องปั้นดินเผาที่มีการแกะสลักลวดลายวิจิตรสวยงามนั้นก็จะนึกถึงเกาะเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับ อันนี้ก็คือเกาะเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะเป็นเครื่องปั้นดินเผาที่มีชื่อเสียงในการแกะสลักลวดลายนะครับเราก็จะนึกถึงสิ่งต่างๆเหล่านี้นะหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์เอ่ยชื่อผ้าขาวม้าเอ่ยชื่อเครื่องปั้นดินเผาก็จะนึกถึงทันที หรือแม้กระทั่งอาหารการกินนะครับอาจจะเป็นกุ้งเหยียดนะกุ้งเหยียดหมู่บ้านสาขา ตำบลนาเกลืออำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการก็จะผลิตกุ้งเหยียดนะครับซึ่งตัวตรงนะเราก็จะรู้ทันทีเลยว่าถ้าพูดถึงกุ้งเหยียดนะก็จะนึกถึงตำบลนาเกลืออำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการอันนี้คือผลิตภัณฑ์นะหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับที่เป็นโอท็อปและสร้างรายได้ให้แก่คนในชุมชนหรือในหมู่บ้านนั้นๆโดยการนะนำวัสดุนะที่มีอยู่ในหมู่บ้านนั้นมาผลิตเป็นสินค้าโอท็อปเพื่อสร้างรายได้นะครับนักเรียน การสร้างอาชีพก่อให้เกิดตลาดแรงงานที่หลากหลายในท้องถิ่น จึงไม่มีการย้ายถิ่นฐานไปประกอบอาชีพที่อื่น เช่นอาชีพเกษตรกร อาชีพในโรงงานอุตสาหกรรม อาชีพที่เกี่ยวข้องกับการซื้อขายอาชีพพนักงานบริษัทเอกชนและก็อาชีพรับจ้างนะครับก่อให้เกิดตลาดแรงงานฉะนั้นถ้าโรงงานนะครับหรือ นะครับบริษัทเอกชนต่างๆไปตั้งในต่างจังหวัดนะครับ ก็จะมีคนในต่างจังหวัดนั้นนะครับไปสมัครงานแล้วก็ทำงานนะครับ ในบริษัทนั้นก็จะไม่ย้ายถิ่นฐานเข้าตัวเมืองนะหรือว่ามาในกรุงเทพ จะก่อให้เกิดรายได้นะครับแก่คนในหมู่บ้านหรือในชุมชนนั้นๆหรือแม้แต่อาชีพเกษตรกรนะครับถ้าสินค้าเกษตรกรนั้นขายได้คนก็จะปลูกพืชนะครับแล้วก็ ขายให้กับตลาดนะทำให้เกษตรกรนั้นมีรายได้แล้วก็จะไม่ย้ายถิ่นฐานนะครับนะไม่ย้ายถิ่นฐานก็จะอยู่ที่เดิมประกอบอาชีพอยู่ที่เดิมนะครับรักถิ่นฐานบ้านเกิดของตัวเองนะครับนักเรียนอันนี้เป็นการสร้างอาชีพนะครับแล้วก็ทำให้เกิดตลาดแรงงานคือถ้าโรงงานเขาตั้งขึ้นเขาก็ต้องการแรงงานเขาก็จะหาแรงงานนะครับนะไปทำงานในโรงงานเขาถ้าคนได้มีงานทำนะมีอาชีพนะครับก็จะไม่ย้ายถิ่นฐานนะครับนักเรียน นักเรียนครับเรามาดูอาชีพนะครับที่ก่อให้เกิดนะผลผลิตและบริการที่ตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคนะครับ นะผลผลิตนะผลผลิต นะก็เช่นอาหารเครื่องดื่มเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายเครื่องสำอางยารักษาโรค เครื่องใช้ในบ้านรถยนต์อาคารบ้านเรือนสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับเป็นอาชีพที่ก่อให้เกิดผลผลิตนะครับและบริการตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคนะครับคนเราก็ต้องการอาหารต้องการเครื่องดื่มต้องการเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายนะครับเครื่องสำอางยารักษาโรคพวกนี้สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นผลผลิตนะครับที่ผู้บริโภคต้องการนะครับนักเรียน เรามาดูผลิตภัณฑ์ที่จำเป็นต้องใช้ในชีวิตประจำวันของเรานะครับ ก็จะมีเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับอันนี้ ในชีวิตประจำวันเรานั้นปัจจุบันนี้ขาดไม่ได้ใช่แล้วนะครับตู้เย็นทีวีแอร์นะครับ ผลิตภัณฑ์น้ำดื่มต่างๆนะครับ เสื้อผ้า อาหาร ที่อยู่อาศัย รถยนต์ ยารักษาโรค แล้วก็เครื่องสำอางอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ต้องใช้ในชีวิตประจำวันของเราไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับเราก็ต้องใช้สิ่งต่างๆเหล่านี้ผลิตขึ้นมาเป็นผลผลิตขึ้นมาผลิตภัณฑ์ขึ้นมาเพื่อใช้ในชีวิตประจำวันนะครับนักเรียน นักเรียนครับเรามาดูอาชีพก่อให้เกิดผลผลิตทางด้านบริการเพื่อตอบสนองนะความต้องการของผู้บริโภคนะครับอันนี้ผลผลิตทางด้านบริการนะครับนักเรียน นะครับก็จะมีนะครับร้านซักรีดอันนี้บริการซักเสื้อผ้าร้านซ่อมรถคือบริการซ่อมรถให้เราร้านซ่อมรองเท้าบริการซ่อมรองเท้าให้เราเมื่อรองเท้าเสียร้านตัดเย็บเสื้อผ้านะครับบริการให้เราเมื่อเราต้องการตัดเย็บเสื้อผ้าร้านถ่ายรูปนะครับรถโดยสารประจำทางคลินิกรักษาโรคแล้วก็ร้านตัดผม นะครับอันนี้เป็นบริการนะครับที่ผู้บริโภคต้องการนะครับอาชีพที่ก่อให้เกิดนะการบริการนะอาชีพร้านซักแห้งร้านซักรีดอาชีพซ่อมรถอาชีพซ่อมรองเท้านะครับ ช่างตัดเย็บเสื้อผ้าช่างถ่ายภาพนะคนขับรถเมล์ก็เป็นอาชีพนะครับหมอเปิดคลินิกร้านตัดผมคือช่างตัดผมอันนี้คือให้บริการตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคนะครับนักเรียน นักเรียนครับคุณครูก็มีภาพตัวอย่างนะครับ บริการ ที่ใช้ในชีวิตประจำวันของเราเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคนะครับอย่างเช่นอันนี้ก็คือร้านตัดเสื้อนะครับร้านซักอบรีด นะครับ รถเมล์หรือว่ารถโดยสารประจำทาง ร้านซ่อมรองเท้า ร้านตัดผม คลินิกรักษาโรคแล้วก็ร้านซ่อมรถยนต์สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับเปิดให้บริการนะกับผู้ที่ต้องการใช้บริการในชีวิตประจำวันของเราจะต้องใช้บริการสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับฉะนั้นนะการบริการก็เป็นอาชีพหนึ่งนะครับที่ทำให้เกิด รายได้นะครับแล้วก็มีเงินไปเลี้ยงชีพเลี้ยงครอบครัวนะครับนักเรียน เป็นยังไงบ้างครับนักเรียนนะหลังจากเราได้เรียนรู้ไปแล้วเรื่องความสำคัญ นะของ อาชีพที่มีต่อท้องถิ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้าโอท็อปนะที่ นะทำรายได้กับตนเองแล้วก็กับท้องถิ่น หรือแม้กระทั่งนะครับผลผลิตนะต่างๆนะที่ผู้บริโภคต้องการหรืองานบริการต่างๆนะครับก็สามารถทำเป็นอาชีพแล้วก็สร้างรายได้ ให้กับตนเองนะครับเพื่อดูแลตนเองแล้วก็เลี้ยงครอบครัวนะครับนะและก็ท้องถิ่นนั้นก็จะมีงานทำนะครับคนในท้องถิ่นนั้นก็จะไม่เคลื่อนย้ายแรงงานเข้าสู่ตัวเมือง นะครับก็จะอยู่ที่เดิมความแออัดในตัวเมืองก็จะไม่มีนะครับ เพราะว่าทุกคนมีอาชีพนะที่ทำ นะครับเป็นไงบ้างครับหลังจากได้เรียนคลิปของคุณครูทวีศักดิ์แล้วเนี่ยครับ นะครับอาจจะ ให้ประโยชน์กับนักเรียนไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วอย่าลืมนะครับกดติดตามให้คุณครูด้วยนะครับเพื่อจะได้ชมคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปนะครับวันนี้คุณครูก็จบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับนักเรียน